ตอนนี้จะเริ่มเป่าเค้กกันแล้วนะครับ
Happy birthday to you.
You Happy birthday
Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday, happy birthday, happy birthday
to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday ลมเหรอ Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to
Happy birthday to you.
you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
พ่อเลี้ยงพ่อ
เย้เป็นเด็กดีน่ารักเรียนหนังสือเก่งๆ เรียนง่ายโตเร็วๆนะครับ
อธิษฐานด้วย
ยังขอบคุณยัง
อธิษฐานด้วย
อธิษฐาน อธิษฐาน อธิษฐานให้ปู่อะไรบ้าง
อธิษฐานด้วย
ขอพรปู่
อธิษฐาน ยกมือขึ้นแล้วก็อธิษฐาน
เดี๋ยวเพิ่งอธิษฐานก่อนยกมือขึ้นไหว้ก่อน หันมางี้อ่าหันมางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเขินอ่า
โอเค เค้กสวยมากครับ
อ่า
ว้าว
เดี๋ยวแม่เขาตัดเค้กให้
เดี๋ยวมากินเค้กกันนะครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
น้องโป๊ปตัดเค้กแบ่งเพื่อนๆเลย
เค้กไม่แบ่งลูกเค้กไม่กิน เค้กให้เด็กข้างนอก อันนี้เรากินอันนี้กัน อร่อยกว่าเยอะ
ได้เพราะตอนนี้
ได้ได้ได้แล้วแต่น้องเลย อยากได้
วันเกิดน้องโป๊ปนะครับ มีพี่เสือมาเซอร์ไพรส์นะครับ ว้าว พี่เสือ
เอาอีกไหมล่ะ
น้องโป๊ป พี่เสือมา birthday กับน้องโป๊ปครับ พี่เสือพาน้องโป๊ปเข้าบ้านแล้วนะครับ พี่เสือมาเซอร์ไพรส์ ขอบคุณลูกค้านะครับ ที่มาอุดหนุนนะครับ วันนี้เป็นวันเกิดน้องพอดีนะครับ มีพี่เสือมาเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องโป๊ปพอดี เดี๋ยวจะมีขนมเค้กให้ทานฟรีนะครับ
Birthday นะคะ
เย้ เจ้าของวันเกิดเยี่ยมหน่อย เยี่ยม
มากดไลค์หน่อยครับ กดไลค์หน่อย
พี่เสือใจดีมาแล้วนะครับ มาที่ร้านโซโบกุของเรานะครับ ร้านอาหารญี่ปุ่น ร้านแรกของอำเภอปทุมรัฐนะครับ บ้านเรานี่เอง จังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้พี่เสือกำลังพาน้องโป๊ปไปเล่นชิงช้านะครับ เย้ พี่เสือพาน้องโป๊ปเล่นชิงช้าแล้วครับ น่ารักมากเลย ขอให้น้องโป๊ปมีความสุขมากๆนะครับ วันเกิดนี้ บ๊ายบายลูกค้าหน่อยลูก บ๊ายบาย